โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร จากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จิกก็มีเรื่องเล่า ตายไม่สูญแล้วไปไหน พ.ศ. 2544 หน้า 158 ถึง 159 โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงค่ะสำหรับเรื่องนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าไว้ดังนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 อาตมาได้เดินทางไปภาคใต้ และได้นั่งรถผ่านอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ได้เห็นอนุสาวรีย์ของวีรสตรีทั้งสองท่าน สำหรับอนุสาวรีย์ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวถึงนะคะ นั่นก็คืออนุสาวรีย์ของท่านท้าวเทพกษัตรี และท้าวศรีสุนทรค่ะ แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้เล่าต่อไปว่า อาตมาจึงคิดว่าเรามาอยู่บนแผ่นดินของท่านทั้งสอง ผู้มีพระคุณใหญ่ที่รักษาผืนแผ่นดินนี้เอาไว้ ถ้าเวลานั้นไม่มีท่านทั้งสอง ก็ยังไม่แน่นักว่าจังหวัดภูเก็ตจะเป็นของเรา หรือว่าจะเป็นของใคร ก็เลยมีความคิดว่าท่านทั้งสองตายแล้วไปไหน อยู่ที่ไหน ถ้าพบได้ก็จะดี พอคิดเพียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าท่านทั้งสองมาปรากฏอยู่ที่ข้างรถพอดี มายกมือไหว้ให้เห็นรูปร่างหน้าตาของท่าน ในสมัยที่ท่านเป็นแม่ทัพ ท่านบอกว่า ท่านอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจึงได้เล่าต่อไปว่า อาตมาจึงได้ถามว่าการสงครามต้องฆ่าคนตายไปสวรรค์ด้วยหรือ ท่านยิ้มแล้วท่านก็ถามกลับมาว่า ท่านก็เคยเป็นแม่ทัพ เคยเป็นทหาร เคยฆ่าคนเป็นอันมาก และก็เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอันมาก ทำไมถึงไม่ลงนรกบ้างล่ะ แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้ตอบกลับไปว่า เรื่องก่อนเกิดจำไม่ได้ และเรื่องของท่านจะรู้ได้อย่างไร ให้เล่าว่าเป็นคนวางนโยบายฆ่าคนเป็นจำนวนมาก แล้วไปดาวดึงส์ได้อย่างไร ซึ่งท่านก็ได้ตอบว่า ฉันทำบาปได้ ฉันก็ทำบุญได้ การทำบาปคราวนั้น ฉันพลีชีวิต เลือด เนื้อ สติปัญญา กำลังกาย กำลังใจ ก็เพื่อความสันติสุขของประชาชนส่วนมาก ฉันไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัว จะตั้งฉันเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม นั่นเป็นเรื่องของพระราชาผู้แต่งตั้ง เวลาทำ ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น เมื่อทำแล้ว ฉันรู้ว่าเป็นบาป ก็เลยทำบุญ ทำกุศล ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เวลาตายแล้วก็ไปสวรรค์ ท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้ม แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้เล่าต่อไปว่า อาตมามองไปที่อนุสาวรีย์แล้วก็มองรูปโฉมลักษณะของท่านที่มาปรากฏให้เห็นแต่งกายเป็นแม่ทัพในสมัยนั้นดูคล้ายคลึงรูปจริงๆของท่านมากแสดงว่าท่านทั้งสองคงดลใจให้คนปั้นรูปท่านได้คล้ายคลึงกับความเป็นจริงของท่านมากสำหรับประวัติของท่านท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรก็มีดังนี้นะคะ ท่านท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรเกิดในสมัยปลายอยุธยาท่านทั้งสองเป็นธิดาของจอมร้างบ้านตะเคียนหรือขุนนางผู้ปกครองเมืองถลางท่านทั้งสองจึงได้รับการเลี้ยงดูมาเพื่อรับภาระอันยิ่งใหญ่ของตระกูล ทั้งการควบคุมไพร่พลขุดหาดีบุกการแสวงหาเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับไพร่พลจำนวนมากการหาตลาดจำหน่ายดีบุก และรวมไปถึงการแสวงหาอาวุธเพื่อป้องกันภัยจากพม่าและโจรสลัดและในสมัยที่เกิดเหตุการณ์สงครามเก้าทัพซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2328 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 1 พม่าก็ได้ยกทัพมาตีไทยโดยมีทัพหนึ่งได้ยกมาทางใต้มุ่งเข้ามาตีเมืองถลางซึ่งในขณะนั้นพระยาพิมลเจ้าเมืองถลางสามีของคุณหญิงจันทร์หรือท่านท้าวเทพกษัตรีเพิ่งถึงแก่อนิจกรรมไม่นานนักจึงไม่มีใครบัญชาการรบดังนั้นคุณหญิงจันทร์และนางมุกน้องสาวจึงได้ตัดสินใจร่วมกับเจ้าเมืองภูเก็ตซึ่งก็คือพระยาทุกขราชเทียนลูกชายของคุณหญิงจันทร์วางแผนเตรียมป้องกันเมืองถลางและได้ใช้กลอุบายลวงข้าศึกได้รวบรวมผู้หญิงราว500คนให้แต่งตัวเป็นผู้ชายโพกศีรษะพอถึงเวลากลางคืนก็ให้ใช้ทางมะพร้าวทำเป็นอาวุธถือเดินแปรขบวนระหว่างค่ายทุกวันตอนกลางวันก็ให้เข้าทำเป็นกองหนุนสมทบในค่ายจนข้าศึกคิดว่าไทยนั้นมีกองหนุนอยู่เสมอจึงนำทัพถอยร่นไป และหลังจากนั้นคุณจันทร์จึงสั่งให้ระดมยิงปืนใหญ่เข้าไปในกองทัพพม่าพม่าตกใจต่างก็หนีลงเรือจนพม่าต้องถอยทัพกลับไปและพ่ายแพ้ในที่สุดซึ่งตรงกับวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2328 ค่ะ สำหรับวีรกรรมในครั้งนั้นทำให้รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าแต่งตั้งให้คุณหญิงจันทร์เป็นท่านท้าวเทพกษัตรีและนางมุกเป็นท้าวศรีสุนทรและพระยาทุกขราชเทียนก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยาถลางในพุทธศักราช 1331 ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ก็ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ท่านท้าวเทพกษัตรี และท้าวศรีสุนทร ที่แต่งกายเป็นผู้หญิงไทย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยืนถือดาบอยู่เคียงคู่กัน เพื่อเป็นที่สักการะแก่คนทั่วไปค่ะ สำหรับวีรกรรมของท่านทั้งสอง เป็นเกียรติประวัติแก่ชาติไทย สืบมาจนถึงทุกวันนี้ และอนุสาวรีย์ของท่านตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเรือ สี่แยกเมืองถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยอนุสาวรีย์ของท่านได้จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2509 ค่ะ และมีลักษณะเป็นองค์พี่จูงมือน้องสาว มือขวาถือดาบ นุ่งโจงกระเบน ใส่เสื้อแขนกระบอก มีตะเบงมาร ทรงผมดอกกระพุ่ม เป็นเนื้อสำริดดำทั้งสององค์ จากหลักฐานสำคัญในจดหมายเหตุเมืองถลาง 6 ฉบับ เพื่อเป็นการเสริมและสนองพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในคราวเสด็จเปิดถนนสายถลาง ที่ได้พระราชทานนามว่าถนนเทพกษัตรี และได้มีการตั้งชื่อตำบลในภูเก็ต2ตำบล ตามท้าวเทพกษัตรี และท้าวศรีสุนทร ซึ่งก็คือตำบลเทพกษัตริย์ และตำบลศรีสุนทร และจะมีการจัดงานรำลึกถึงท่านทุกปีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าที่จิ๊กนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ จิ๊กก็ขอน้อมรำลึกถึงความดีของท่านทั้งสองด้วยนะคะ และหากทางช่อง JiG Amulet ได้กล่าวล่วงเกินผู้คน สถานที่ หรือดวงวิญญาณ และเทพเทวดา ทางช่อง JiG Amulet ก็ต้องขออโหสิกรรมมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ